ก็ ในนามของคณะสงฆ์ตำบลลำลูกกา นำโดยพระอาจารย์พระครู วิจิตรปริยัติยากรด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลลำลูกกาก็ถวายความ เคารพ ถวายการต้อนรับ กราบถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสุวรรณวรการ ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอ ลำลูกกาเจ้าอาวาสวัดสุวรรณบำรุงราชวราราม ขณะนี้ได้เดินทางมาถึง มณฑลพิธี ศาลาการประเรียนวัดลานนาแล้วนะครับ ก็ลักษณะ
มีการเปิดปฐมนิเทศ การเรียนการสอนพระปริยัติธรรมแผนกนักธรรม ในเขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลลำลูกกาในครั้งนี้ เนื่องด้วยคณะสงฆ์ตำบลลำลูกกา ได้มีประชุมตามระเบียบวาระการประชุมพระสังฆาธิการในเขตปกครองตำบลลำลูกกา ครั้งที่ 1/2565 ณ ศาลาการประเรียนวัดลานนาตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี วันจันทร์ที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา ตามระเบียบวาระที่ 4.1 ว่าด้วยเรื่องนำเสนอเพื่อพิจารณา การจัดการเรียนการสอนนักธรรมในเขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลลำลูกกา ประจำปี 2565 ตามมติในที่ประชุมเห็นชอบ ให้มีการ
ก็ขอแสดงความนับถือ พระครูวิจิตรปริยัติยากร ด็อกเตอร์เจ้าวาดเจ้าคณะตำบล เจ้าวาด ลำลูกกา เจ้าคณะตำบลลำลูกกา แล้วก็เจ้าวาด วัดดอนใหญ่ วัดป่าเจริญวัด นาป่าพง วัดสมุราชสะดอบำรุง แล้วก็วัดใหม่กลางรังสิต แล้วก็พระ นวกะพระใหม่ทุกรูป ครับ วันนี้ก็ถือว่า เป็นวันดีเป็นวันมงคล ได้มีการปฐมนิเทศ นักธรรม ชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอก การปฐมนิเทศนั้นท่านก็จะได้บ่งบอกไว้แล้วว่าจะมีการเปิดการเรียนการสอน ประจำปีพ.ศ. 2556 ให้กับพระหนุ่มเณรน้อย เริ่มกันมา การบุกเบิกจากจังหวัดท่านเจ้าคุณบุญลาภจำไม่ได้ผมรู้แต่ว่าเขาเรียกคุณมังกร ถอยไปประมาณ 5 หนที่แล้วเจ้าคณะจังหวัด เป็นผู้ริเริ่ม ให้มีการสอบพระนวกะ นะพระนวกะ พระนวกะคือพระใหม่ เขาไม่เรียกนักธรรมตรีเรียกพระนวกะนักธรรมตรีจะไปสอบแรม 2 ค่ำเดือน 12หลังพระเกศกฐินละ2 วัน ก็จะสอบนักธรรมตรีไปสอบที่วัดเจ้าคณะตำบล นะเพราะผมก็อยู่ส่วนมากก็เป็นกองเลขาอยู่ที่วัดอดิศรที่เห็นแถววัดลนาวัดสมุทรอยู่ในเขตอำเภอเมืองทองหลางนั้น ของคณะสงฆ์ พระก็จะนั่งอยู่ในวัด ญาติโยมก็วันสุดท้ายญาติโยมชาววัด ตั้งแต่ของเก้าเนี่ย ตั้งแต่วัดสุวรรณมา ลันนาสมุทรก็จะนำอาหารไปเลี้ยงพระที่วัดอดิศรพระนวกะ
ปทบ พุทธศาสตร์ธุรกิจบัณฑิตพุทธศาสตร์บัณฑิตพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาพุทธศาสนาโดยตรง ที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยบางน้อย
ต้องเรื่องสัญญาณ
นะครับ นักธรรมเอกนะครับ นิมนต์ครับแนะนำตัวครับอาจารย์ผมให้ข้อมูลเบื้องต้นมีอะไรทักทายกับ เรียกได้ว่าผู้ร่วมศึกษา
พุทธเจ้าเปรียบอย่างนี้ เหมือนไฟ ใช่ไหมเหมือนไฟ คนรู้กับคนไม่รู้กำไฟ คนรู้ร้อนน้อยกว่า ท่านเชื่อไหม เพราะว่ารู้ว่าเป็นไฟ กำปุ๊บมันไม่ทำเต็มมือ แต่คนไม่รู้ กำเต็มมือ เพราะฉะนั้นเรามันจะร้อนมากกว่า เรามาเรียนเพื่อให้รู้
ดังนั้น เพื่อที่จะไม่กำไฟ
ใช่จะรู้ว่ามันเป็นไฟ นะครับมันเป็นไฟจะได้รู้
แต่ตอนนี้
ก็ศีลก็มีสองอย่างเนาะวินัยมีสองอย่างคือมีให้ทำกับไม่ให้ทำเอามาเรียนแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก
ยังเรียนอยู่ ครับ
มาเรียนปกติธรรมดาครับผมแล้วก็เจอกัน
นี่ คร่าวๆเนาะ มีพระอาจารย์เสรีนะครับ เสริสโลนะครับ คือท่านก็พร้อม พูดง่ายๆว่าด้วย บุญบารมีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านสนใจศึกษ ค้นคว้าความรู้องค์ความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหรือเราเรียกว่า knowledge เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เริ่มตั้งแต่ต้นจนจบมาจนถึงบัดนี้นะครับ ตอนนี้ท่าน ก็ พร้อมที่จะ นะครับหลวงพี่องค์ไหนสงสัยเกี่ยวกับวินัย นะครับก็มุ่งตรงไปที่ท่านก่อน นะครับพร้อมที่จะหาคำตอบนะครับชี้ทางออกบอกทางถูกปลุกปัญญาให้พวกเราได้ทราบนะครับสำหรับ รูปต่อไปนะครับ ก็อาจารย์นิมนต์ครับอาจารย์มหาภูวเดชนะครับสันตจิตโตนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ ท่านสอนวิชานะครับ พุทธประวัติ อนุพุทธะนะครับท่านสอนวิชา
ก็ ไม่รู้จะแนะนำตัวยังไงส่วนมากก็จะรู้จักผมอยู่แล้ว ก็ เดี๋ยวเจอกันวันที่เริ่มเรียนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ ค่อยมา พูดคุยกันอีกทีเป็นก็ฝากหลวงพี่ผมด้วยนะครับ
ขอบคุณครับโอ้ไมค์ตัวนี้ไม่น่าเสียงเพราะ ผมจับไอ้นั่นเสียงไม่ดังเลย เลยเป็นเพราะไมค์นะขอบคุณครับอีกรูปหนึ่งนั้นก็คือ พระอาจารย์มาโนชนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอนใหญ่เช่นกันนะครับวันนี้ ท่านก็ไม่ได้ ผมก็นึกว่าท่านจะมานะครับแต่คงจะติดภารกิจนะครับเพราะว่าท่านมีภาร